สบายดีเมื่อนี่มาพบกับข้าพประาสุริยาสายแสงเพชรเมื่อนี่ข้าพเระเาสิมานํำเสนอสองหัวขอลกัลกๆคือดังนี้หัวขอที่หนึ่งจะเบาเรื่องเหนือที่และหูพางของประเทศเล่าขอสองก็จะเบาเรื่องขอสะดวกและก้มยุ่งยากในการพัฒนาทางด้านที่ตั้งของชายดแดนลาเห่านี้เริ่มจากขอที่หนึ่งเนาะ สฉพาเรื่องเหนือที่และหูหางของประเทศลาวเฮาเพิ่นวาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชซนลาวมีเหนือที่อยู่2 3 6 8 0 0กิโลเมตรกำลังสองมีหุบหางเง้าเหยียดตามร่วงของสินแวงร่วงเงาของประเทศแต่เหนือถึงใตชุดที่มีความเงาประมาณพันกิโลเมตร บอลแคบซุดแมนอยู่ทางภาคก,กลางซึ่งมีคมกว่างพันหาหอยกิโลเมตรซึ่งกงกับสินขนานที่17องศาเสาเจ็ดดิบดาเหนือบอลกว้างสุดอยู่ทางภาคเหนือแมนประมาณหาหอยกิโลเมตรซึ่งกงกับสินขนานที่เส้าองศาเหนือต่อมาจำบ่าเรื่องขอสะดวกและขอยุงยากในการพัฒนาทางด้านที่ตังและชายแดนเพนว่าประเทศลาวฮอก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีที่ตังชายแดนที่ติดจ,จอดกับทะเล จึงจะมีขอสะดวกและขอยุ่งยากในการพัฒนาประเทศคือขอสะดวกเป็นประเทศที่สามารถพัวพันกับบรรดาประเทศไกลเคียงได้ดีโดยเฉพาะกับบรรดาประเทศที่มีชายแดนติดจ,จอดกับเปล่าเฮาขอยุ่งยากเป็นประเทศที่บ่มีทางออกสู่ทะเลจึงเหตุให้มีขอจำกัดการพัันการค้ากับบรรดาประเทศในโลก